สำหรับรถตู้โดยสารและรถกระบะบรรทุกที่ต้องวิ่งทุกวัน ยางที่ดีคือหัวใจของความปลอดภัย ยางที่ดีต้องเกาะถนนได้มั่นใจ นี่คือ Linglong GREEN-MAX VAN HP สองสามห้า หกห้า R สิบหก C ยางเชิงพาณิชย์ที่ออกแบบเพื่อรถใช้งานจริงทุกวัน โครงสร้างผ้าใบ แปด ชั้น แข็งแรง รองรับงานหนักและการใช้งานต่อเนื่องได้ดีเยี่ยม ร่องรีดน้ำ สาม แนวหลัก ช่วยให้เกาะถนนเปียกได้ดี เพิ่มความมั่นคงให้การเข้าโค้ง ทั้งบนพื้นแห้งและพื้นเปียก รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม ด้วย Load Index หนึ่งร้อยสิบห้าทับหนึ่งร้อยสิบสาม อาร์ หน้ายางแข็งแรง สึกช้ากว่ายางทั่วไป คุ้มค่าทุกกิโลเมตรในการใช้งานจริง GREEN-MAX VAN HP ตัวจริงความคุ้มค่าที่รถตู้และรถกระบะใช้งานจริงต้องมี
ยางรถยนต์หลินหลงผลิตในประเทศไทย รับประกัน สามร้อยหกสิบห้า วัน บาด บวม แตก ต่ำ